ถึงแล้วครับ สวยไหม
เดี๋ยวผมเปิด
เอ้าแม่บ้านไปไหนอ่ะ สวยไหมครับสวยไหม
สวยครับ
อันนี้แบบอุตส่าห์ว่ายน้ำของคุณปู่
หรอ
ใช่คุณ
ลงมาว่ายน้ำสิ
ปู่แกแบบว่ายไม่เป็นอย่างเงี้ยเขาก็จ้างแบบพวกแบบรับสมัครอะไรมาแบบ ช่วยว่ายอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ซามเตรียมรองเท้าว่ายน้ำเลยเหรอ
ใช่ ใช่พี่
<laughs> กดยังไงอ่ะ
ฮะ ไม่มันบัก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 แล้วมันได้อันนี้มา
<laughs>
โอ้ยเหมือนซามเตรียมพร้อมมาว่ายน้ำเลยนะเนี่ยเหมือนรู้แล้วเนี่ยเตรียมรองเท้าเลยเหรอ
ใช่พี่ใช่
ทำไมตัวหมูกระพริบจังเลยอ่ะ
มึงเอาตม
ใช่
ว่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมตามมาเข้าใหม่แป๊บ
กินบาร์บีคิวไหมครับเดี๋ยวย่ามาเดี๋ยว
ไหน
ในบาร์บีคิว ต้นไหนวะ
ย่างอะไรมั่งอ่ะ อุ๊ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
กินอีกแล้วเหรอกินบ่อยเนาะอันนั้นอันที่อยู่ในมืออ่ะ
ไม่ครับ อ๋อไม่ได้บ่อยครับ
กินบ่อยจัง อุ๊ยขอบคุณครับ
ครับ
อุ้ยซามีอะไรจะให้ดู แตงโมแตงโมแตงโม
<laughs>
แตงโมลูกโตนหวานเขารับประทานถูกอกถูกใจสวยไหมทรงนี้
ไปครับ
อันไหนสวยกว่ากัน
อันแรก
<laughs> ผมมันบักอ่ะ
ก็หานี่ฮะ อันไหนวะ อันไหนวะ จะหาทุกอย่างอะ แป๊บนึง มันอยู่ไหนวะ
เอาอะไรอ่ะ
กับเบอร์เกอร์ทำเบอร์เกอร์ให้กินครับ
อ๋อ แป๊บนึง
ดูขวดนี้ดิ มันทำอะไรอ่ะ
ฮะมันจะพุ่งตอนไหนอ่ะ
เนี่ยมันจะพุ่งละ <laughs>
อึ๊บ
มันต้องมีคนช่วยเดี๋ยวมันถึงจะพุ่ง
จริงเหรออ่ะช่วย
ตัวเหี้ยอะไรบินเข้าหน้ากูวะเนี่ย
เสร็จยังอ่ะ
ยังมันนานในเนี้ย
โอ้โห นานจัง
เสร็จละ
เอ้ามันไม่พุ่ง กดตัว G กดตัว G
ก็ตัวเอาเหรอ
ใช่
รู้ได้ไงอ่ะ
ฮะ
รู้ได้ไง
เคยกิน
อุ้ย
<laughs>
เอาผมหาก่อน ก็ตัวอะไรนะ
ตัว G ปะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
ครับไป
มันออกไหม
สวัสดีครับพี่
เห็นไหมน่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
มันไม่ออกอ่ะเดี๋ยวทำดูดิ
เสี่ยต๊อดริมสระ
ฮะ
อันเพลง
ไอพี
อันเพลง
อันเพลง
เดี๋ยวตอนริมสระที่อะไรไม่ใช่
ครับสวัสดีครับ
ไม่เห็นเหรอ
อ๋อมันน่าจะภาพเหมือนกัน วิของซ้ำก็พุ่ง ของซ้ำพุ่งแรงกว่า
ตอน
เอาดิเอาใส่หน้า
โอ้
พุ่งใส่หน้า
ตัวเหี้ยอะไรบินผ่านหน้ากูไป
เปียกยัง
ปะอะไรก็เสร็จหมดละ เหลือแค่อย่างเดียว
เจออย่างเงี้ย
พี่ชายก็กามเกิ้ลนนท์
พี่เพลงเขาจะข่มขืนหนู
ไว้
5555
หนูมองหนูจะสมยอมไม่ใช่เหรอ
ไว้
หืมไม่สมยอมแต่ว่าห้องนอนว่างไหมครับหยอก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 ค่ะหยอกค่ะ
อ๋อ
อยู่นี่ครับ
เข้ายังไงอะอ๋อฮะ
ตัวอะไรบินเข้าตาวะ แต่ใส่หน้าต้องเป็นแบบแต่ใส่หน้า เดี๋ยวลองแกล้งเขาไปนอนดิ ครับ E S I มันถอดเสื้อผ้าไม่ได้ใช่ไหมคนดู เดี๋ยวดิ เช็ดแม่ หล่อจัด ไปยังครับเนี่ยผมถอดเสื้อผ้าไว้เล่นน้ำละ
เล่นน้ำเหรอ
เอ้าเล่นน้ำยังไม่ถอดรองเท้าเลยอ่ะ
ไป เล่นน้ำ
พี่ต๊อดกูหวังออฟ
ผมเล่นไม่คนมันมาสองอ่ะ
อะไรเยอะเล่นอะไรเดี๋ยวเล่นเอง
โอเคโอเค
นี่กางเกงว่ายน้ำ
ไหนขอดูหน่อย
เนี่ย
พริกใช่ไหมตำ
กามให้ 10เลยพี่ชาย
อืม อืมถกลงมาให้ดูหน่อยได้ไหม มันไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ
มานี่มาดูนี่มาดูนี่ มาดูนี่ดีเป็นมันตรงนี้มันตรงนี้ นี่มันต้องดูตรงนี้
ไปไม่ได้
ขยับขวามานี่มาทางนี้ดิมันเป็นกระจก
อ๋อ
ลำเลยแล้วกัน เนี่ยเห็นปะเห็นในสะท้อนปะเนี่ย
ไหน
เห็นไหมอะ
โอ้ยอันน้อยแท้
ไม่น้อยครับ ไปไหนกันได้ไหนละ
<laughs> ได้
เดี๋ยวบอกเขาไปก่อนฮัลโหลไปรอห้องบนได้ไหมอะฮัลโหลครับไปอยู่ห้องบนรอ
อะไร
เดี๋ยวผมขอคุยผมอยากมีเรื่องคุยก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมไปคุยกับพี่คนนี้ก่อนก็ได้ครับข้างบนฮะ
โอเคครับ
เป็นไรอ่ะ
ครับพี่ไปคุยกับผม
ละครหนังนี่แกกู ห้องเสื้อผ้าเนี่ยไม่มีใครเห็น ตรงไหนวะยังไม่มีใครเห็น ตัวเหี้ยอะไรวะ เกาะหน้าอยู่นั่นเนี่ย ดูดิ อ๋อแม่นเปิดประตูไม่ได้อะ แม่นเปิดประตูไม่ได้อะ รู้ปะเนี่ยผมเปิดประตูไม่ได้อะ ดูดิ มันมีห้องห้องทรมานด้วย ไหนวะ มั่วไอ้เหี้ยคนดูแม่งมั่วอย่างเงี้ยในห้องไหนวะ ไม่ใช่มันจะเป็นห้องเข้าไปได้อะ ในซัมเดย์มี ทำเป็นไหม ผมทำไม่เป็นอะดิ skill ไหนอะ อ๋ออ๋อทำอะไรกันแล้วโอ้นี่ไงพวกขนไอ้เหี้ยขนเหี้ยอะไรเต็มเลยนะ ไหนวะ นี่ไงเสียตาริมนี้เลยแล้วกัน ไปอุ้มเขามากัน แป๊บนึง ขนเหี้ยอะไรวะ กูเองแค่นั้นแหละ ปะครับ
มันมาเอาเหรอ
ผมพร้อมละ เตรียมห้องไว้แล้ว มาดูห้องคุณปู่ มานี่มานี่ ผมมีห้องคุณปู่พาไปให้ดู
ได้ได้ได้
พี่ผมมี
เฮ้ยอะไรติดหน้าวะไอ้เหี้ย
นะครับ
สวยไหมอ่ะตรงเนี้ย
สวย ไม่มีเสาไฟฟ้าเหมือนบ้านเราเลย
ใช่ครับ อยู่บนชานเมืองด้วย
ต้องซื้อแล้วไหมบ้านหลังเนี้ย
กุญแจอยู่กับคุณปู่อะครับ
อ๋อ
เอ้ยอันนี้ก็ อืม อยากจะถามนะครับเรื่องทำไม่ดีไม่ร้ายอะครับ
ครับ
ได้ไหมครับ
<laughs> รอก่อนไหม
ก็ได้ครับก็ได้ครับ
โอเคครับ
เขาไม่ให้อ่ะเขาบอกรอก่อน อ้าวไปไหนอ่ะ
ฮะ
เขาไปไหนไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้สิ
แล้วก็เลยถามอ่ะ อืม นานไหมอ่ะ
ฮะ
รอนานไหม
สักพักนึงหายไปไหนมา
ไป ทำธุระมาครับ
ไปช่วยแม่ปลูกผักมาเหรอ
ใช่
อ๋อ
แล้วผมอยากถามว่าทำไม่ดีไม่ร้ายได้ไหมครับ
<laughs> รอก่อนได้ไหม
ครับรอได้ครับ
<laughs> โอเคครับ
กี่นาทีอ่ะ
<laughs>
รอกี่นาทีหรอ
หมายถึงว่ารอแบบสักระยะหนึ่งก่อนนะ
ผมกลัวเดี๋ยวคนอื่นท่าไปกินอ่ะ
โอ้ยไม่มีใครเข้าไปกินหรอก ใครจะว่าเข้าไปกิน หิวเหรอพาไปซื้อกินได้นะไปปะ
โอ้โหแม่ครับผมไม่ใช่แบบผู้ชายสไตล์แบบนั้นนะนี่ครับ
อ้าวเหรอเราเพิ่งคบกันไม่นานเองอ่ะต้องรอก่อนนะ
โอ้โห
แล้วถ้าตอนฟันเมื่อทิ้งอ่ะ
ไม่ทิ้งครับ
เอ้าไม่รู้หรอกใช่ปะล่ะ
ครับครับ มันต้องแต่งงานมาก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยเออ แล้วเจ้ากี่บาทนะครับ แต่งงานอ่ะ
ไม่เอาครับแต่ว่า ต้องทำตัวดีๆนะ
ครับ มีอะไรมาจำก่อนไหมอะแบบ จูบหอมลูบคำอะไรอย่างเงี้ย จำ
<laughs>
<laughs> ได้ไหมครับ
ฮะ
แบบจูบหอมลูบคำอะไรอย่างเงี้ยครับ
จูหอมลูกคำเลยเหรอ เพิ่งคบกันเองเอามาจูบซัมเมอร์แล้วเหรอ
ได้ไหมอ่ะ
หืม หอมแก้มได้แต่อยังอื่นไม่ได้
ได้ก็ได้ครับก็ได้ครับหลุยเปิดแอร์ให้พี่หน่อยดิพี่ร้อนหลุยเปิดแอร์ โอ้ แล้ว อยู่นู่นเป็นไงบ้างครับ
อืมฟาร์มทั้งวันเลยอ่ะฟาร์มหาเงินส่งแก๊ง
ผ่อนคลายไหมล่ะครับผมแบบผ่อนคลายให้
อื้อหือหมายถึงนวดเหรอใช่ไหม
ไอ้ตรงไหนที่มันช่วยผ่อนคลายได้ผมจะช่วยตรงนั้นเลยครับ
อ๋ออยากโดนนวดไหล่อะค่ะ
อยากโดนนวดไหล่มันทำไม่เป็นนะครับ
ฮะ
ทำไม่เป็นอ่ะกดยังไงอ่ะ
ทำอะไรอ่ะนวดเหรอ
อะไรวะกดท่าหนึ่งเนี่ย มันกดเลขอะไรอ่ะนวดไหล่อ่ะ
ไม่รู้อะแต่ดูดิมันมีไหมอะ
ถ้าผมกดไปมั่วน่ะไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะเจอหรือเปล่า
ไม่น่าจะเจอไม่น่าจะมีนะ
อันไหน
เฮ้ยท่าผิด
ฮะ
ท่าผิดท่าผิดวิทำไมท่ามันน่ากลัวจังเลยอะซัมเมอร์ลงหน่อยได้ไหม
อ่าได้ครับ
เอ้ยแป๊บนึงนะ เนี่ยให้กอดเอ้ากอดผิดอันลงมาข้างล่างนี่ ไม่ใช่ ลงมานี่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  อยู่เฉยๆนะ
ครับ ไหนวะ อยากกอดอย่างเงี้ยผมอยากกอดอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
กดใหม่ได้ไหมอ่ะ ปีเลยพ่อมึงอ่ะ ว่ามือมันเลยอะครับเหมือนมันแบบ
หืม
มือมันเลยอ่ะ เอาแบบท่าเมื่อกี้แบบท่าเมื่อกี้วิดวิวอ่ะ
TikTok สีคืออะไรอ่ะ
ผมไม่รู้ครับ <laughs> ผมก็กดไปงั้นแหละ
อะลอง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋ออยากเต้นก็ไม่บอก
<laughs> กลัวกลัว ไหนวะ เอาเพลงนี้เลย บูเบาๆบูเบาๆ เนี่ยท่านี้เนี่ย ท่าเนี่ยครับกดมาใหม่อีกทีอีกทีได้ไหมครับ
ฮะ
ขออีกครั้งได้ไหมอะท่าเมื่อกี้บิ๊กวิวอะท่าเนี้ยท่านี้เนี่ย
นี่ไงท่านี้ไงท่าหัก
โอ้เธอมันช่างน่ารักเกินใครไม่ต้องมารักกันนานๆได้ไหมแต่อย่าให้ห่างไปตลอดคิดถึงกันก็ให้บอกฉันจะได้เข้าไปกอดนะคุณ
กดใหม่ดิกดมาขอมาใหม่
โอ้เธอมันช่างน่ารักเกินใครไม่ต้องมารักกันนานๆได้ไหม ฉันจะไม่ทิ้งเธอไปไหนจะอยู่กับเธอตลอดไปเธอคนเดียวไม่มีสิ่งอื่นใด
แล้วมีท่าอื่นอีกไหมอะครับ
ใส่เสื้อผ้าก่อนไหมอ่ะ
ตั้งแต่ได้รับเธอเข้ามา
อากาศมันร้อนเหรอ
ทำตัวอยู่เป็นทุกวันน่ารักเป็นประจำทำให้นอนยังฝันถึงเธอทุกคืนแววตาที่สดใสมันทำให้ฉันหวั่นไหว
ได้ครับได้ครับ
ไม่เข้าใจว่าทำไมรักดูแล้วแต่ทำทำไมทำให้หลงได้ทุกวันทุกคืน
ปิดกล้องเฮียเลย ไม่ได้จะเอา ลองกดอันนี้ให้หน่อย เฮ้ยไม่ใช่กดผิดอ่ะ <coughs> เดี๋ยวดูนี่
ไหนก็ตอนลองกดอัน แชร์ที่เป็น ฮักนิ้วเลข6อ่ะ
อะไรนะ
อันที่เป็นแชร์เห็นปะอันขวา ที่เป็นแชร์เลขที่ 6ฮักนิวอ่ะ
อ่ะ
อืม
กดดิ
นี่อันนี้ต้องเป็นผู้หญิงไม่ใช่ วิววิววิ
ช่างน่ารักเกินใคร ไม่ต้องมารักกันนานๆได้
ลองกดขอมาเลยครับ
ฮะ
ลองกดขอมา
อันได้ มันต่างกันไหมคนกดขอกับคนอะไรเนี่ย พอแล้ว
ยังไม่ได้จูบเลยครับเนี่ย
อ๋อนี่ไง หน้าไกลกันมากตอนนี้
อ้าวเพราะผมไม่เห็นใกล้นะ
ฮะ
ไม่เอาผมไม่กล้าทำเขา
เธอนั้นเพียงรักกันและคอยแค่ให้เธออยู่เคียงคู่กัน ไม่ว่าจะชาติไม่ว่าจะพบในฉันก็จะตามไปดูแลฉันจะเป็น
มันมีอีกท่าหนึ่งอะครับ แป๊บหนึ่ง
ฮะไหน
ทุกค่ำคืน กล่อมเธอนอนก็นอนทุก
ลองขอท่า14มาได้ไหมอะ
ไม่ต้องมารักกันนานๆได้ไหมแต่อย่า
ไม่ได้ไม่ได้
มันคืออะไรอะผมเอา มันคืออะไรครับ
มันจุกกระดุยอะ
ไอสัตนี่แข็ง oc คืนนี้กูว่าชัก
มันท่าจุกกระดุย
ไหนจุกกระดุยยังไงอะอยากโดนจุกกระดุยอะครับมันเป็น <laughs>
<laughs>
ผมขอลองกดครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่
นะครับนะ <laughs> เอาพอแล้วแบบทำขับไง จุกกระดุย <laughs> จุกกระดุย
โอ้เธอมันช่างน่ารักเกินใครไม่ต้องมารักกันนานๆได้ไหมแต่อย่าให้ห่างไปตลอดคิดถึงกันก็ให้บอกฉันจะได้เข้าไปกอดนะคุณ โอ้เธอมันช่างน่ารักเกินใครไม่ต้องมารักกันนานๆได้ไหม
กดคิส
กดคิดคือยังไงอะ
ฉันจะไม่ทิ้งเธอไปไหน
พอแล้วครับพอแล้ว กูทำอะไรลงไปวะ กูไม่กล้าแล้วกูออกไปจากบ้านดีกว่า กูไม่กล้า กลัว
ไม่เข้าใจว่าทำไมรักอยู่แล้วแต่ทำทำไมทำไม่ลงได้ทุกวันทุกคืน
กูกลัวกูทำอะไรลงไปเนี่ย
เธอทำไมต้องห่วงว่าฉันจะมีใครเพราะว่าเธอไม่เหมือนใครที่ฉันเจอแล้วได้รักแค่ทำเป็นเข้มแข็ง
ตอนละตอน หนีก่อนเลยอุ้ย
และทำเป็นพูดเป็นก็เป็นงอนได้ทุก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้เธอมันช่างน่ารักเกินใครไม่ต้องมารักกันนานๆได้ไหมแต่อย่าให้ห่างไปตลอดคิดถึงกัน
โอเคเดี๋ยวผมไป watch training ละไปซ้อมกับพวกน้องมันด้วย ผมจะไป watch training ละ เราค่อยไปแฟม
ตลอดไปเธอคนเดียวขอบคุณทุกช่วงเวลาที่เธอมี ไม่ว่าวันไหนๆสัญญาจะไม่ทิ้งกัน